เรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ และ ที่สนับสนุนให้งานเดินไปได้อย่างดีนะครับสมาคมผู้ปกครองและ สมาคมศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศราชบุรีนะครับ ได้มอบเงินตั้งต้นให้ ห้าแสน บาทครับ สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีมอบเงินให้อีก หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ ก็เป็นเงินตั้งต้นที่ให้เราจัดงานวันนี้นะครับแต่งานจะหมดเท่าไหร่เนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า มันมาเรื่อยนะฮะก็สนุกดี อย่างไรก็ตามก็คิดว่านี่คือบรรยากาศความสุขของครอบครัวเบญจมราชูทิศแห่งประเทศไทยนะครับและก็อยากให้พวกเรา รักกันนะครับไม่ว่าจะอยู่กันที่ไหนจังหวัดไหนก็ตามไปเจอพอบอกเบญจมราชูทิศไม่ต้องถามจังหวัด นะครับ อยากให้เราคิดว่านี่คือเบญจมราชูทิศเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นเบญจมราชูทิศแห่งประเทศไทยครับ ก็ ขอยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในการที่จะมาอยู่ร่วมกันแล้วก็ มีโอกาสพบกันใหม่ปีหน้าที่จันทบุรีครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะฮะ ท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์จันทานุรักษ์นะคะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการทั้งโรงเรียนเบญจมราชูทิศนะครับทั้งสามสถาบันด้วยนะฮะที่ได้ให้เกียรติขึ้นมานะบนเวทีแห่งนี้ครับผม
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะ
โอเครู้แล้วว่าพร้อมแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะฮะท่านจะได้พบกับการแสดงของโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีในชื่อชุดที่มีการแสดงว่า มนต์เสน่ห์แห่งเสียงเพลง ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ครับ
เปิดแล้วนะ
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พวกเราด้วยค่ะ ลูกทุ่งไทยเบญจมา ราชูทิศ น้อมดวงจิตบูชา อธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเกจิ ครูอาจารย์ ดลบันดาลช่วยลูกช้างให้มีชัย เราลูกทุ่งมีจิตพุ่ง มุ่งสู่ฝัน เพราะเรานั้นมีฝัน อันยิ่งใหญ่ ลูกเสด็จพ่อรอหาจะฝ่าไป เหมือนดังในเพลงเสรีที่ขอพร
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมีพ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตราขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือว่าสาวชะโงกใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคง ลงนา จังงัง เสรี ไม่หล่อขอพรต่อหลวงปู่สุ ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โตพรหมรังสีที่วัดระฆังขอให้ลูกดังกังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพอแล้ว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดลแฟนๆทุกคน สงสาร เสรี สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพอแล้ว กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมือง ชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี
สวัสดีค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาพบปะสังสรรค์กับพี่น้องชาวเบญจมราชูทิศทุกท่าน อำนวยการฝึกซ้อมโดย ท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์ฉันทานุรักษ์ ควบคุมวงโดย คุณครูพินิจทองเสริม และคุณครูสรัญญาพรหมสรรส่วนดิฉัน นางสาวกสินาจุนเจิม รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ พวกเราดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้สืบสานตำนานเพลงลูกทุ่ง และอนุรักษ์ความเป็นไทยสำหรับบทเพลงที่จบไปนั้นเป็นบทเพลงช้าในบทเพลง เสรีขอพรค่ะ ศิลปินต้นฉบับขับร้องโดย คุณเสรีรุ่งสว่าง ถ่ายทอดอารมณ์บทเพลงนี้โดย นายทัศนัยกิติรุ่งสุวรรณ นับจากช่วงเวลาต่อจากนี้ไปวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีขอนำพาท่านผู้ชมเข้าสู่ความสนุกสนานกับบทเพลงที่คัดสรรมาเพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะศิลปินต้นฉบับขับร้องไว้โดยคุณก้อจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชติในบทเพลงเพื่อเธอโดยเฉพาะขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
เธอจะเอาอะไร อะไรก็จะให้เธอรับรองพิเศษเกรดเอเสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะไม่ได้แซงมาแกล้งชอล้อเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะ กุหลาบแดงจากฮอลแลนด์ทุกวันส่งให้เธอถึงบ้านดอกเท่าจานเลยเนาะ กำไลมือซื้อจากเลเหล้าปีเป็นหยกชั้นดีสีไม่มีกระเทาะเค้กวันเกิดของเธอปีก่อนอบจากลอนดอนเขียนอวยพรไพเราะกางเกงยีนที่ฉันให้ปีใหม่เควินคลายออกแบบให้โดยเฉพาะเควินคลายออกแบบให้โดยเฉพาะ เธอจะเอาอะไร อะไรก็จะให้เธอรับรองพิเศษเกรดเอเสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะไม่ได้แซงมาแกล้งชอหรอกเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะ บะหมี่เกี๊ยวที่เธอเคี้ยวและเวสั่งจากกรุงไทยเป้ให้เธอเทลงกระเพาะโยเกิร์ตนมก็จากเมืองเดนมาร์กส่งให้ถึงปากจากนมวัวพันออกปลาแซลมอนที่เธอชอบสั่งรับรองไรกลางเพราะจ้างฝรั่งมาล้อสับปะรดที่หวานสดลูกใหญ่บินจากฮาวายมาให้เธอโดยเฉพาะบินจากฮาวายมาให้เธอโดยเฉพาะ เธอจะเอาอะไร อะไรก็จะให้เธอรับรองพิเศษเกรดเอเสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะไม่ได้แซงมาแกล้งชอหรอกเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะ เธอจะเอาอะไร อะไรก็จะให้เธอรับรองพิเศษเกรดเอเสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะไม่ได้แซงมาแกล้งชอล้อเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะ โทรทัศน์จัดให้เธอยังดีสั่งจากเยอรมนีเพราะภาพดีเสียงเพราะนาฬิกาที่ฉันหามาให้นาซายังใช้ดูเวลาดาวเคราะห์คอมพิวเตอร์ที่เธอเล่นเน็ตเครื่องจัมโบ้เจ็ตยังช้ากว่าเลยเนาะโทรศัพท์ก็ล่าสุดรุ่นใหม่ให้เธอรับสายฉันโดยเฉพาะเธอรับสายฉันโดยเฉพาะ เธอจะเอาอะไร อะไรก็จะให้เธอรับรองพิเศษเกรดเอเสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะไม่ได้แซงมาแกล้งชอล้อเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะ เธอจะเอาอะไร อะไรก็จะให้เธอรับรองพิเศษเกรดเอเสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะไม่ได้แซงมาแกล้งชอล้อเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสองบทเพลงที่จบไปนั้น พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์ฉันทานุรักษ์ คณะผู้บริหาร และคณะคุณครูโรงเรียนเบญจมราชูทิศทุกท่าน ที่ได้สานฝันให้พวกเราได้มายืนอยู่ณจุดนี้ สุดท้ายนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เธอจะเอาอะไร อะไรก็จะให้เธอรับรองพิเศษเกรดเอเสมอเพื่อเธอโดยเฉพาะไม่ได้แซงมาแกล้งชอล้อเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะเพื่อเธอเพื่อเธอโดยเฉพาะ
ทุกท่านครับและนี่คือความยิ่งใหญ่ของจตุรมิตรเบญจมราชูทิศแห่งประเทศไทย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
จบไปแล้วครับกับการแสดงของสี่โรงเรียนนะครับผมซึ่งมีความยิ่งใหญ่อลังการเช่นเดียวกัน
ค่ะและต่อไปจะเป็นอะไรคะ
เราจะ อย่างที่เห็นครับผมเราเริ่มเซตเครื่องกันแล้ว
ค่ะขณะนี้ก็เป็นการเตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะ
เราจะเริ่มมาเริ่มดันกันแล้วครับขอเบญจมาจันทบุรีครับมาด้านหน้าเลยครับมาด้านหน้าเลยราชบุรีนครศรีปัตตานีเชิญมาด้านกันด้านหน้าได้เลยนะครับ
ขอเชิญมาร่วมสนุกกันด้วยนะคะ
ออกมาเลยครับออกมาแดนร่วมกัน ในเวลาสองชั่วโมงต่อจากนี้เราจะแดนกันไม่หยุดมันกันให้กระจายเลยทีเดียว
อ้าวตอนนี้เริ่มทยอยกันเข้ามาข้างหน้าแล้วนะคะ
เข้ามาเลยมากันมาเลยมาเลย
เบญจมาค่ะเบญจมาทั้งสี่สถาบันนะคะ
ขออนุญาตนะฮะเราจะไม่เกี่ยงเรื่องอายุนะฮะ ทุกท่านสามารถออกมาแดนกันได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะงานนี้ใส่กันให้เต็มที่ไม่มียั้ง
โทรครับผม เดี๋ยว ขอเสียงเบญจันทบุรีหน่อย อ่าโอเค ขอเสียงเบญจมราชบุรี
ขอเสียงเบญจมาจังหวัด
นครศรีธรรมราช ออกมาเลยยังออกมาเลยยัง และเบญจมาราชจังหวัดปัตตานี ขอเสียงจตุรมิตรเบญจมาราชูทิศแห่งประเทศไทย
พร้อมที่จะมันกันหรือยังคะ
อ่าโอเครอสักครู่อดใจอีกสักนิดสักหน่อยสักหน่อยนะครับทุกท่าน อ่ารอสักครู่นะฮะอ่าเงินนะมีไหม เงินนะมี อ่าแล้วครับ เราจะมีกันทั้งหมดสี่วงด้วยกันได้แก่เบญจมาจันทบุรีเบญจมา
นคร
นครศรีธรรมราชเบญจมาปัตตานีและเบญจมาราชบุรี
ใช่แล้วค่ะ
สองชั่วโมงเดติดต่อกันมันให้กระจาย
ไหวไหม
แน่เบญจมะเรายิ่งใหญ่จริงๆครับน้องนุ่น
ค่ะกำลังก็เหลือล้นกันด้วยนะคะแต่ละคน
ใช่แล้ว อะไรนะ อาจับของกับของขวัญเหรอครับไม่ทราบว่ากี่รางวัลฮะ สองรางวัลอ่าลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการจับของขวัญตามรายชื่อที่ได้ส่งชิงโชคเข้ามาเล่นกิจกรรมสิบสองฐานนะครับโดยเบนราชบุรี จะเป็นของใครเอ่ย
เอาลุ้นค่ะลุ้นลุ้นลุ้น
เอาเอาผู้ว่าอ๋อ เอาละครับจะเป็นการเซิร์ฟๆนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการชิงโชคครั้งใหญ่ครับก็ผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นผู้จับรางวัลครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
เอาละครับเบญจมาราชูทิศขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี จะเป็นผู้จับรางวัลและมอบของรางวัลให้แก่ผู้ที่โชคดีนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
มีอยู่สองรางวัลนะครับรางวัลแรกจะเป็นของใคร
รางวัลแรกนะคะ เป็นของ
นางสาวสาวินีเบญจมาปัตตานีอยู่หรือเปล่าครับ
ไหนคนไหนเอ่ย
จะนับหนึ่งถึงสามนะครับถ้าไม่มาถือว่าสละเสร็จนะครับนางสาวสาวินีเบญจมาปัตตานี
ยังอยู่ไหมคะ
ขอนับครั้งที่หนึ่ง อยู่ไหมอยู่ไหม เอาละครับวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วครับวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเอามาแล้วโอ้โหเสื้อส้มสีแสดมาเลยทีเดียวเชียว วิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลยครับ แสดงความยินดีกับนางสาวสาวินีเบญจมาปัตตานีปรบมือ ผู้โชคดีนะครับได้รางวัลหมีหมีใหญ่ไปนะครับผมหมีใหญ่หมีใหญ่หมีใหญ่อะ
ใหญ่มีใหญ่โอเคค่ะมีใหญ่
เอาละครับผมอาถ่ายรูปกันกริกๆนะครับ เล่นกันทุกอันเลยนะจ๊ะเนี่ยอ่ะครับท่านผู้ว่าครับอีกหนึ่งรางวัลครับผมอีกหนึ่งรางวัลนะครับตุ๊กตาหมีสีฟ้า
และอีกรางวัลนะคะเป็นของใครคะพี่ปิง
อ่าอีกรางวัลหนึ่งครับ รางวัลสุดท้ายเกมจตุรมิตรโรงเรียนเบญจมราชูทิศ นาย สุภพลรัตนเทารสครับผม
อ่านผิดหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวอยู่นี่เอ
อยู่ไหน
ง อยากเราจะรู้นะครับว่าเขาจะเอาตุ๊กตาหมีไปให้ใครนะฮะ เอาไปก่อนเองหรือเปล่า อาขอบคุณนะครับเป็นราชบุรีนะครับที่จัดกิจกรรมสนุกให้เราได้เล่นกันนะครับ อ้าวเบญจันทบุรีนั่นเองนะครับผม ต่อขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีด้วย พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ราชการจังหวัดราชบุรีเป็นอย่างสูงครับ
ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
โอเคทุกอย่างพร้อมคนดูพร้อมไหม ไล่เลยนะครับ จันทบุรี นครศรีปัตตานี แล้วก็ราชบุรี ขอเสียงคนพร้อมหน่อย ขอเชิญพบกับวงสตริงเบญจมราชูทิศจันทบุรี
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้